สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนวันนี้เฮาที่ ลัคกี้สุกี้นะครับผมสาขาโลตัสบางนาพี่น้องเอ้ยหัวละสองร้อยสิบเก้าบาทคุ้มคุ้มนี่อาหารแบบหลายนึงบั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 งน้ำซุปนี่ก็หอมมีน้ำซุปน้ำดำน้ำใสแล้วก็เย็นตาโฟนะครับวันนี้เอาน้ำดำกับน้ำใสขอไปกินไม่ละขอจิตใจแห้งว่าสิบอก อันนี้คือสาหร่ายใส่ลงไปเลยจ้า บอกหอย ผักเราชอบกินผักเออใส่ลงไปเลย วูฟ วูฟ อืมอ๋อ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานบอกเลยก็ไป อืมแซ่บ นี่ แมงกะเพราเว้ยแมงกะพรุน ลงไปเลย อืม อืม อร่อยมากแม่อืม อ่า อืม โอ้ยพระเจ้า ผู้ใดอยากกินแซ่บๆแบบนี้มาโหลดพี่น้องลัคกี้สุกี้สาขาโลตัสบางนาใกล้ๆบ้านเพียงหัวละสองร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้น กินจนพุงกลางบ่อิ่มอย่าเมื่อ อือแซ่บ อืม อ๋อ อืม อืมยอด นี่ละมองแซ่บมันมองนี่ละ ช่วง โอ้ย อืม ตุ๋ม ตุ๋มตุ๋ม ตุ๋ม ตุ๋ม โอมากาเสะ โอ้ เนี่ยพี่น้องลูกชิ้น อันนี้มันเป็นลูกชิ้นปลากายนะครับ มันบอกมันกายเลยแหละดูสิ อืม นุ่ม อืมพี่น้องดูสิ อืม ชอบ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากนำนะพี่น้องมาโลดลัคกี้สุกี้สาขาโลตัสบางนานะพี่น้องสแกน คิว อาร์ Code ปุ๊บกดปั๊บหุ่นยนต์แลนมาเลยจะบอกให้หัวหนึ่งสองร้อยสิบเก้าบาทโคตรคุ้มเลยจะบอกให้ อิ่มแล้วพี่น้องปิดท้ายด้วยของหวานไอติมโคนแบบไฮเทคหยอดปุ๊บได้ปั๊บเลย อย่าลืมนะพี่น้องลัคกี้สุกี้สาขาโลตัสบางนา